ทั้งทุกข์ทั้งสุขเราไม่ลงนะ นิดเดียวเอง ทั้งทุกข์ทั้งสุข สิ่งไหนมันทุกข์มันลำบากก็ต้องอดทน เพื่อจะให้พ้นจากความทุกข์นั้นในระยะหนึ่ง สิ่งไหนมันสุข ก็ปิติยินดี เช่นวันนี้สดชื่นแจ่มใสอากาศดีสัปปายะรู้สึกปิติ เกิดความสุขเกิดขึ้น เช่นอยู่ที่หินเป้ง อากาศก็ดี สัปปายะ หรืออาจจะหนาวด้วยซ้ำไป ถ้าพอดีความสุขก็เกิดขึ้นคือความพอใจ หนาวเกินไปความทุกข์ก็เกิดขึ้นเพราะหนาวเกินไป อาหารแซ่บดีก็สุขเกิดขึ้น อาหารอีสานแซ่บไหม แซ่บหลาย แซ่บหลายอาหารอีสาน ฉันได้มีทุกอย่างให้ฉันตามพระวินัย กุ้งหอยปูปลา ไม่มีแต่น้ำเต้า กุ้งหอยปูปลามีหมดทุกอย่าง น้ำเต้าไม่มา แต่ก็มีวินัยที่ห้ามเราเราอาจจะไม่ได้พูดพูดพูดเสริมแต่ก็มีวินัยห้ามว่าเนื้อที่วินัยห้ามเลยคือเนื้อสุนัขไม่ได้ เนื้อปูไม่ได้ เนื้อเสือไม่ได้สิงโตเนื้อช้างไม่ได้ และเนื้ออันที่สำคัญมากที่พระฉันไม่ได้ ใครรู้ไหม เนื้อมนุษย์ เนื้อมนุษย์ เนื้อมนุษย์ไม่ได้แต่อีกสิบเนื้อ สิบเนื้อที่ห้ามพระ แต่คนปกติก็ไม่ได้ห้ามหรอก แต่พระเนี่ยห้ามผิดวินัยสิบเนื้อเนี่ย ในสิบเนื้อเป็นสัตว์หมดทุกชนิด ในสิบอย่างที่พระเจ้าห้าม สิบชนิดหนึ่งชนิดหลักการที่สุดคือ ในหนึ่งชนิดคือที่ละที่สุด คือ สิบชนิดที่พระเจ้าห้ามฉันน่ะมีอยู่หนึ่งชนิดที่ร้ายที่สุด คือ คือมนุษย์ สิบสัตว์ชนิดที่พระเจ้าห้ามหนึ่งชนิดร้ายกาจที่สุดคือมนุษย์ อีกเก้าอย่างกินหมดเลย กินหมด พระเจ้าจึงถามว่านอกจากสัตว์ที่พระเจ้าห้ามสิบชนิดนั้นกินหมดฉันได้หมดพระก็ฉัน ก็เลยไปอยู่หินหมากเป้ง ได้เห็น สภาพ สภาวะ ครูบาอาจารย์หลวงปู่เทศ อยู่ตรงนั้นเพราะอะไร สัปปายะ วันเหมาะ อาหารอุดมสมบูรณ์ มีฉันสารพัด ฉันเยอะไม่รู้จักปริมาณฉันแล้วก็สลิป เพราะฉันเยอะ ก็สลีป ก็นอน หนังท้องตึงหนังตาหย่อนไม่อยากปฏิบัติเดินจงกรมก็เบื่อไม่อยากเดิน นั่งสมาธิก็สงบเพราะหิว เพราะอาหารเยอะ แต่หลวงพ่อเทศไปอยู่สองเป็นว่าอาหารไม่เยอะกำลังพอดี กำลังเหมาะ หนุน ให้การปฏิบัติมันเอื้อ หลวงปู่เทศจึงสามารถฝึกหัดปฏิบัติตนเอง ชำระจิตใจของตนเองได้ องค์ประกอบมีเยอะ สิ่งต่างๆดังกล่าวที่เราผ่านมาในสิบห้าวันที่กล่าวนั้น ให้ คิดพิจารณาแยกแยะเอาไว้ว่าข้าพเจ้ากระผมได้มาฝึกตนสิบห้าวันที่ผ่านไป อันไหนมันเจ็บช้ำน้ำใจเครียดแค้นชิงชังไม่พอใจ ทิ้งไว้ อย่าไปด้วย มันเป็นเรื่องปกติกลุ่มหนึ่งสังคมหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งครัวเรือนหนึ่งแม้แต่ครัวเรือนยังมีการทะเลาะกันเลย สิ่งใดที่อยู่รวมกลุ่มกันแล้วเครียดแค้นชิงชังนำ ไม่พอใจก็ทิ้งเถิดอย่าไป แต่สิ่งไหนที่อยู่ด้วยกันแล้วรู้รักสามัคคีชอบพอปิติยินดี นำไปได้ นำไปได้ไม่เสียหาย นี่จะส่งผลดี เหมือนกันสัจจะธรรมะความเป็นจริงที่เราได้ฝึก มาหัดปฏิบัติตนในช่วงสิบห้าวันดังกล่าวนั้น สามารถน้อม นำ ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ พัฒนาได้ สิ่งไหนมันดีพัฒนามันสูงขึ้น ทำสิ่งดีให้มันเจริญขึ้นดังนี้แล้วก็สมกับที่เราได้มาใช้ชีวิตของความเป็นบรรพชิต บรรพชิตนักบวช บรรพชิตหรือสมณะ สมณะบรรพชิตนักบวชสมณะผู้สงบผู้เรียบร้อยผู้งามหรือ เขาเรียกว่าทิศ ที่สุบไปเนี่ย แต่บางทีเขาเอาคนที่ได้พรรษาบวชสามเดือนสึกไปทิศ แต่เราก็เรียกได้ไม่เสียหายสึกไปเรียกทิศ ทิศทิศ ทิศย่อมาจาก ทิศย่อมาจาก บัณ บัณฑิต ทิศย่อมาจากบัณฑิต บัณฑิตคือ ผู้รู้ ผู้รู้ สิบห้าวันต้องรู้อะไรไปบ้างแล้วไม่น้อยเลยแหละ สิบห้าวันเป็นบัณฑิตตอนนี้ สรุปเขาเรียกทิศ ทิศคือบัณฑิต บัณฑิตคือผู้รู้ บัณฑิตคือผู้ฉลาด อย่างน้อยที่สุดเราก็มารู้ว่าสิ่งไหนพระ ใช้ชีวิตของพระแล้วทำไม่ได้ บางทีเราไปมองตอนเราเป็นฆราวาสมองเห็นพระทำโน่นทำนี่เราก็สงสัยทำไมท่านไม่ทำทำไมท่านทำได้ทำไมท่านทำได้หรือทำไมท่านผิดวินัย ตอนนี้เข้าใจหมดแล้ว ตอนนี้ รู้หมดแล้วนี่แหละคือทิศ นี่แหละคือบัณฑิต รู้แล้วว่าวินัยของพระทำไมทำไม่ได้ ทำไมไม่ให้ทำ ทำไมไม่ให้กินข้าวเย็น ข้าวร้อนก็กินไม่ได้ตอนเย็นนะ ไม่ฉันข้าวเย็นข้าวร้อนก็ฉันไม่ได้ตอนเย็นน่ะ มันว่าฉันข้าวเย็นอย่างเดียว พอกินแล้วอันเดียวนั่นแหละกินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนไม่เอื้อ โดยมันมีเหตุผลมีเยอะว่าทำไมวิกาลโภชนะทำไมวิกาลโภชนะ มันมีเยอะเหตุผลของพระเจ้านะ เรารู้หมดแล้ว ฉะนั้นเมื่อเราท่านตั้งหลายทั้งสามสิบ สี่รูป ใช่ไหม เหลือสามสิบสี่รูปแล้วใช่ไหม เออยังดีอยู่ไม่ ลบไปกว่านั้น ลบแค่หนึ่งองค์เหลือสามสิบสี่รูป สิ่งใดท่านทั้งหลายสิ่งสามสิบสี่รูปได้มาฝึกหัดปฏิบัติตนในวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกที่ธรรมสถานหรือที่วัดหินหมากเป้งอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ได้เรียนได้รู้ได้เข้าใจดังนี้แล้วจงควรนำเอาสิ่งที่ดีไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราเพื่อให้เกิดความเจริญความสุขความรุ่งเรืองแก่ชีวิตประจำวันของเรา ก็ขออนุโมทนาสาธุทุกท่านทุกรูปทุกองค์ท้ายที่สุดขออำนาจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระธรรมคำสั่งสอนในพระสงฆ์สาวกในปกในป้องในคุ้มในครอง ทุกทุกท่านขอให้มีความสำเร็จ มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคฤหัสถ์ ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ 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 สา